เรื่องเล่าของนางอุตรามาถึงตอนสุดท้ายนะคะ คือ บ่ายของวันขึ้น14ค่ำ นางอุตราสั่งการให้คนงานทำกิจต่างๆในห้องครัวเพื่อพร้อมถวายทานในวันขึ้น15ค่ำเดือน11อันเป็นวันออกพรรษา และวันมหาปวารณา ฝ่ายสามีนะคะก็ได้ออกมา แอบยืนมองภรรยาที่หน้าต่างมองไปที่โรงครัว ก็มีความคิดขึ้นว่าเมียอันธพาลของเราได้เที่ยวทำอะไรอยู่ นางไม่รู้เลยเหรอว่านางมีเงินมากมายขนาดไหน ทำไมจะต้องมาเลือกทำอะไรที่โง่ๆ เพื่ออุปถากพระสมณะ ที่เที่ยวไปในที่ต่างๆ แล้วก็ฉันแล้วก็ได้กลับไปนอน ไม่ยอมไปชมดูสิ่งสวยงาม เมื่อเขาคิดถึงตอนนี้แล้ว เขาก็เดินหัวเราะกลับไปที่ห้องนอน ความเป็นไปของเขาตกอยู่ในสายตาของนางสิริมาผู้ที่แอบดูอยู่ นางเกิดความหึงหวง ว่านางมีความสุขที่ได้มาอยู่ในเรือนนี้ สามีของนางอุตราก็รักนางดี นางเองก็มีใจรักใคร่เขา วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่นางอุตราได้จ้างนางมาบำเรอสามีของนาง นางก็คิดว่า ถ้านางออกจากเรือนนี้ไป นางก็จะไม่ได้อะไรเลย มีทางเดียวคือนางต้องทำให้นางอุตราเสียโฉมหรือไม่ก็ตายไป นางจะได้อยู่ในฐานะภรรยาของสามีของนางอุตราและได้เป็นใหญ่ในเรือนนี้อย่างแท้จริง คิดแค่นี้นางสิริมาก็เดินออกจากเรือนแล้วมุ่งเข้าไปในห้องครัว โดยที่นางอุตราไม่ทันระวังตัว นางสิริมาหยิบทัพพีตักน้ำมันที่เดือดพล่านในกระทะนะคะ ทอดขนม ตอนนั้นเองเดินตรงเข้าไป เห็นนางอุตรากำลังวุ่นอยู่กับการสั่งการ นางอุตราเหลือบเห็นเข้าพอดี รู้ถึงความประสงค์ร้าย นางจึงแผ่เมตตาให้นางสิริมาว่า สหายหญิงของเราคนนี้ มีอุปการะแก่เรามาก เพราะนางแท้ๆเราจึงได้ถวายทานและฟังธรรม จักรวาลก็แคบไป พรหมโลกก็ต่ำเกินไป นางสิริมามีคุณใหญ่แก่เรามาก ถ้าเราโกรธนาง ขอให้น้ำมันนี้จงลวกตัวเราเถิด ถ้าเราไม่มีความโกรธ น้ำมันร้อนก็อย่าได้ลวกเราเลย ที่นางคิดเสร็จนะคะ นางสิริมาก็มาถึงตัว พลิกทัพพีน้ำมันเทราดบนศีรษะของนางอุตรา น้ำมันกลับกลายเป็นเสมือนน้ำเย็น นางอุตรามีปฏิกิริยาไม่ร้อน ไม่ทุรนทุราย นางสิริมาคิดว่าน้ำมันหายร้อนจึงรีบเดินกลับไปตักใหม่อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้นะคะ นางทาสีหรือหญิงรับใช้ของนางอุตรา ได้ขึ้นนะคะ ลุกขึ้นกันทั้งหมดแล้วชี้หน้าขึ้นว่าหยุดนะนางตัวร้ายจงทิ้งทัพพีลงเดี๋ยวนี้ เลิกทำอันตรายกับแม่ของพวกเราถ้าไม่หยุดเราจะรุมตีนางให้ตาย นางสิริมาเกิดความหวาดกลัวทิ้งทัพพีน้ำมันลงบนพื้น พวกทาสีทั้งหมดก็กรูเข้าไปทำร้ายนางทั้งตบทั้งตีทั้งทุบทั้งถีบจนนางล้มกลองไปบนพื้นเลยค่ะ นางอุตราเห็นเช่นนั้นตกใจจึงร้องห้ามวิ่งไปตาม คนรับใช้ที่อยู่บนตึกให้ลงมาช่วย นางทาสีเหล่านั้นก็ไม่ฟังสุดท้ายนางตัดสินใจเข้าไปยืนค่อมร่างนางสิริมาไว้ ทำให้นางทาสีทุกคนนั้นหยุดและถอยออกไป นางอุตราก้าวออกมายืนดูนางสิริมาเห็นสภาพสะบักสะบอมจึงกล่าว ว่าเหตุใดเจ้าทำกรรมหนักเช่นนี้เล่า นางสิริมานิ่งนางอุตราสั่งให้นาง คนรับใช้ทั้งหมดนะคะอุ้ม ร่างของสิริมาไปวางไว้บนเตียง ให้ปฐมพยาบาลทำความสะอาดบาดแผลแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ใหม่ นางสิริมารู้สำนึกว่าทำความผิดอย่างใหญ่หลวงเพราะความหึงหวง จึงหมอบกราบลงที่เท้าของนางอุตรา กล่าวขอโทษว่าแม่หญิง ยกโทษให้กับฉันด้วยเถิด ฉันทำผิดอย่างใหญ่เลย นางอุตราจึงกล่าวว่าสิริมา ฉันเป็นลูกที่มีพ่อถ้าพ่อของฉันยกโทษให้ฉันก็จะยกโทษให้กับเธอ นางสิริมา ก็งงนะคะแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ถ้างั้นฉันจะไปขอขมาต่อท่านปุณณเศรษฐีบิดาของแม่หญิงในวันนี้เลย นางอุตราจึงกล่าวว่าไม่ใช่ ปุณณเศรษฐีเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของเราในสังสารวัฏ แต่พ่อบังเกิดเกล้าเราที่นำเราออกจาก โลกของการเวียนว่ายตายเกิด ถ้าท่านยกโทษให้เราก็จะยกโทษให้ นางสีมาไม่เข้าใจแล้วถามว่าใครเล่าเป็นบิดาที่จะพาท่านนำออกจากการเวียนว่ายตายเกิดได้หรอแม่หญิง นางอุตราจึงตอบด้วยเสียงที่ มั่นใจและก็ยิ้มให้กับนางนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางสีมาจึงตอบว่าแต่ฉันไม่มีความคุ้นเคยกับพระองค์เลย จะให้พระองค์ยกโทษได้อย่างไร นางอุตราบอกว่าเราจะเป็นภาระให้เอง พรุ่งนี้พระศาสดาจะเสด็จ นำหมู่ภิกษุสงฆ์มาที่นี่ จะมีการจัดเตรียมอาหารไว้ส่วนตัวเธอจงไปนำสิ่งของที่ควรทำการสักการะมาเข้าเฝ้าพร้อมกับเรา แล้วท่าน จงกราบทูลขอขมาต่อเสด็จพ่อของเราด้วยเถิด นางสิริมารับคำแล้วก็กลับไปยังเรือนของตน เรือนของนางก็คือสำนักคณิฐานั่นแหละค่ะ หญิงบริวารประมาณ500คนก็ได้ช่วยกันตระเตรียมอาหารของขบเคี้ยวต่างๆ เครื่องไทยธรรมที่สมควรแก่สมณะไว้ให้พร้อมสรรพ วันรุ่งขึ้น นางสิริมาและคนรับใช้ก็นำสิ่งของทั้งหมดมายังเรือนของนางอุตรา พระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมกับพระภิกษุสงฆ์ประทับยังที่ที่จัดไว้ นางอุตราเริ่มนำข้าวนะคะ แล้วก็อาหารใส่ลงในบาตรพระศาสดา และภิกษุสงฆ์ เมื่อพระพุทธองค์และภิกษุสงฆ์เสร็จภัตกิจเรียบร้อยแล้ว นางสิริมาพร้อมบริวารเข้ามาหมอบกราบลงเบื้องพระบาท พระพุทธองค์ตรัสถามพวกท่านมีความผิดอะไรหรือ นางสิริมาได้กล่าวทูลความผิดของตนและความดีของนางอุตราว่ามีคุณธรรม อีกทั้งนางอุตรายังห้าม ปรามไม่ให้แม่บ้านหรือหญิงรับใช้ทำร้ายตน นางจึงกราบทูลว่าเมื่อหม่อมฉันได้กราบขอขมา นางอุตรากล่าวว่า ถ้าบิดาบังเกิดเกล้าผู้นำนางออกจากโลกของการเวียนว่ายตายเกิด คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายกโทษให้ แม่หญิงอุตราก็จะยกโทษให้หม่อมฉัน พระพุทธองค์ตรัสถามนางอุตราว่า เรื่องเป็นอย่างที่สิริมาเล่าหรือ นางอุตราตอบว่าใช่ พระศาสดาตรัสถามถึงความคิดเมตตาที่เกิดขึ้น ขณะจะถูกนางสิริมาราดด้วยน้ำร้อนว่ามันเป็นความคิดอย่างไร นางจึงทูลความคิดที่ว่า นางสิริมามีคุณใหญ่ เป็นผู้ที่ให้ตนมีโอกาสได้ทำบุญ พระพุทธองค์ตรัสอนุโมทนาว่าดีแล้วอุตรา พึงชนะความโกรธด้วยความไม่โกรธ พึงชนะความไม่ดีด้วยความดี พึงชนะความตระหนี่ด้วยการให้ พึงชนะคนพูดไม่จริงด้วยความจริง เมื่อจบเทศนานางสิริมาพร้อมบริวาร500 คนบรรลุพระโสดาบัน แต่เรื่องยังไม่ใช่แค่นี้นะคะ นางอุตราบรรลุพระสกทาคามี สามีของนางสุมนเศรษฐีและภรรยาบรรลุพระโสดาบัน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้นะคะ หากชอบเรื่องราวที่เล่า อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพี่นัน อย่าลืมกดไลค์ถ้าคุณชอบเนื้อหาเพื่อให้เป็นกำลังใจให้พี่นันทำคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ